งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครู จะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญ จะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516
ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที
เปลวเทียนต้านลมหอมกระหน่ำก็ยังเปล่งแสงแวววามดังจะลู่ตามเมื่อลมพัดมา เหมือนดวงใจที่แรงกล้า ของครูทุกคนนั้นนะที่จากบ้านมาเพื่อทำหน้าที่ครู ครูคือผู้นำทางให้สอนศิษย์ด้วยดวงใจด้วยดวงฤทัยไม่ไหวแสนห่วง แม้เวลาเลยลับลวงถึงงานจะสุมหนักสวงพวกเราทั้งปวงรักในอาชีพครู ครูมีหัวใจตั้งมั่น มีรักให้ศิษย์ทั่วกันไม่เคยคิดไป แบ่งไปให้ใคร รักที่ครูมอบให้ คือรักสิทธิ์ด้วยดวงใจ เป็นเส้นสายใยเชื่อมโยงต่อกัน ดวงใจ ไม่เคยผันเปลี่ยน สอนศิษย์ด้วยความภาคเพียรถึงจะเป็นเพียงดังเทียนน้อยค่า ก็ภูมิใจ ได้ว่าศิษย์รักทุกคนนั้นนะได้มีวิชาหากินทั่วเอ่ย
ทุกคำบ่นว่า คือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนักกลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์ จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่ เพื่อเป็นแรงใจให้ครู อยู่ตรงไหน หรือเธอ หลับสบายดี หรือไร อยู่กับใครที่ไหน หรือไม่ยังมีใคร คิดถึงเธอ สุดขอบฟ้า แสนไกลส่งใจไป ให้ถึงเธอ อยากให้เธอรู้ไว้ ฉันขอเป็นส่วนหนึ่ง ของเธอ วันที่เธอร้อนรนจิตใจ วอนให้ลมพัดไป ที่เธอให้พัดเอาความรู้สึก ของฉันไปบอกเธอ บอกว่าฉัน รักเธอ ห่วงเสมอ ทุกคราวฝากกับฟ้า และก็ดวงดาวให้คอยดูแลเธออยู่ที่ไหน ก็ตามส่งความรักให้เธอตรงข้างกายเธอ รักฉันวนเวียนอยู่ไม่ไกล หากชีวิต ของเธอเจอวัน ที่ทุกข์ใจ อยากให้เธอรู้ไว้ ฉันนั้นยังไม่เคยจะทิ้งเธอ วันที่เธอร้อนรนจิตใจ วอนให้ลมพัดไป ที่เธอให้พัดเอาความรู้สึก ของฉันไปบอกเธอ บอกว่าฉัน รักเธอ ห่วงเสมอ ทุกคราวฝากกับฟ้า และก็ดวงดาวให้คอยดูแลเธอ อยู่ที่ไหน ก็ตามส่งความรักให้เธอ ตรงข้างกายเธอ รักฉันวนเวียนอยู่ไม่ไกล ทำอะไรก็นึกในใจ ให้เธอปลอดภัยทุกอย่าง เจอกับใครก็ขอให้ไปบอกเธอ บอกว่าฉัน รักเธอ ห่วงเสมอทุกคราวฝากกับฟ้า และก็ดวงดาวให้คอยดูแลเธออยู่ อยู่ที่ไหน ก็ตามส่งความรักให้เธอ ตรงข้างกายเธอ รักฉันวนเวียนอยู่ไม่ไกล ตรงข้างกายเธอ รักฉันวนเวียนอยู่ไม่ไกล อยู่ที่ไหน ก็ตามส่งความรักให้เธอ ตรงข้างกายเธอ รักฉันวนเวียนอยู่ไม่ไกล ทำอะไรก็นึกในใจ ให้เธอปลอดภัยทุกอย่าง เจอกับใครก็ขอให้ไปบอกเธอ บอกว่าฉัน รักเธอ ห่วงเสมอทุกคราวฝากกับฟ้า และก็ดวงดาวให้คอยดูแลเธออยู่ อยู่ที่ไหน ก็ตามส่งความรักให้เธอ ตรงข้างกายเธอ รักฉันวนเวียนอยู่ไม่ไกล
ตรงข้างกายเธอ
ตรงข้างกายเธอ
รักฉันวนเวียนอยู่ไม่ไกล
รักฉันวนเวียนอยู่ไม่ไกล
ตรงข้ามกายเธอ รักฉันวนเวียนอยู่ไม่ไกล
เอาไม่ใช่
พูดทางล่างมึงจำเด็ดเอาไหม
รู้ไว้ ฉันขอเป็นส่วนหนึ่ง ของเธอ จบจบ